สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็พบกันอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่ทันไปอันนั้นซ้ำ <laughs> มีเวียกหน่อยหนึ่งก็เลยบ่ทันว่าสิไปซอยเพิ่นลกกาอยู่บ้านหลังสีเขียวพี่น้องสิไปตอนแลงพู้นแหละ ประมาณรอบบ่ายจั่งสิไปซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย นี่ก็เงียบๆแหน่เด็กน้อยก็บ่เห็น สงสัยบ่ได้มาแต่บ้านว่าแหละพี่น้อง
ไม่ต้องเด็กออกมา
น้องเลยน้องเนยน้องหลีดก็สงสัยเข้าบ้านแต่วานนี่แล้วบ่ทันออกมา หลายคนก็ถามหาแบบว่าบ่เห็นมื้อหนึ่ง เพิ่นก็ถามหาโลด แหละพี่น้อง อยู่เถียงนาคือเก่ามื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังดี ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งทอด ทอดเนื้อหมู นั่นแหละ เราก็กินแล้วก็สิไปซอยเวียกเพิ่นพี่น้องลกกา มันสิดำนาเด้ ดำมื้ออื่นบ่ลกมื้อนี้คือว่า สิลกหลายๆแล้วก็สิดำเลยพี่น้องเพราะว่าหลายคนก็ แล้วไว เดี๋ยวมาเบิ่ง
ไฟแห้งไปค่ะ
จะทอดหมูพี่น้อง ทอดเนื้อหมูกินกับส้มตำ
จ้าเฮาก็มักไว้แล้วพี่น้องจ้า
ใส่รสดีแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ
ทอดเนื้อหมู ถ้ามันเป็นหมูแดดเดียวแฮ่งสิคักเนาะพี่น้อง
ฮะ
มันเฮ็ดเป็นหมูแดดเดียวนี่แฮ่งสิแซ่บว่ะมันหักบ่ค่อยมีแดดคุมื้อนี้ มีแต่อยากบดหลายกว่า
ใส่ผงชูรสนิดหน่อย
ไฟกำลังได้ที่เลยพี่น้องเอ้ยไฟแรงๆนะ อื้อหือ
มาทอดหมูแดดเดียวพี่น้องจ้า กินข้าวก่อนสิไป มากับบ่ได้ดำซ้ำพี่น้องเอ้ยทางบ้านใหม่ก็ได้เบิดน้ำอีกแล้ว เมื่อวานเราดำมือสุดท้ายแล้วเกือบจะแล้วแล้วเหลือบ่หลายให้
ทุ่งนั้นน่ะ
แม่น เหลือแต่ทุ่งบ้านบัดนี้ เดี๋ยวเด้อทดสอบเบิ่งก่อน
อื้อหือ ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย จวดๆเลย
ลม
พ่อแม่ก็จักอยู่ไสเพิ่นอยู่นำเตาเพิ่นก็บ่ หรือจั่งใดนะพี่น้อง
อยู่น้ำง่วงกับอยู่น้ำตา ดอกหมูแดดเดียว กินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยสุดยอด ว่าสิทอดให้เด็กๆกินนั่นแหละเด็กๆก็บ่มา
เข้ามา <laughs> พุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ยเด็กๆก็ได้มีอยู่ ยังเหลืออยู่
มื้อนี้มื้อวันหยัง วันจันทร์น้องหวีอาจสิมา
คาน คานจันทร์ หึ
น้องหวีอาจสิมาอยู่ เพราะว่าหนังเด้ ลงคลิปหนัง กรอบเลยจ้ะพี่น้องถ้าก็สิได้ยำบักหุ่งโอ้ปานคือแตกแท้
ยำเส้นพี่น้อง
อย่าว่าเด้อพี่น้องอันนี้คือเอาไว้มันถ้าปอกเปลือกมันสิเหี่ยวก็เลย มาคืนมันนี่เนาะเพราะว่าหมากมันหายเลยค่ะ สิเฮ็ดกินตอนไปนะคะหมูเป็นจั่งใด
หมูกำลังเดือดพี่น้อง น้ำมันบ่หลายเพราะว่าเราประหยัดน้ำมัน มันแพงเกินไป เอาส่ำนี้พอดีแหละพี่น้อง พอพอดีมันสุก
จะได้หอม มันสีเหลือง เหลือง
นี่คือทอดหมูพี่น้อง
อืมตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ทอด ที่เราก็ เป็นหน้าพี่น้อง ซอยเพิ่นก่อน
เราก็คันฝนโรยให้อีกก็สิดูด
อืม
คันฝนบ่โรยก็
ก็สิได้ไป ก็สิได้ดำนาตัวเองเนาะ
อืม
เดี๋ยวทำให้มันแล้ว
คันแม่นฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ว่าสิลกกาดูดน้ำอยู่พี่น้อง แต่ว่ามัน แดดคราวเดียวหนึ่งแห้งอีกแล้ว
มื้อนี้เจ๊แสดงกับดำเนาะ
เจ๊แสดงเพิ่นก็จ้างคนได้มื้อนี้
อันตกลงมาเบิ่ง นะ เพราะว่าเราเราบ่หลายคนแต่ว่าเราดำ เราดำมันหลายอยู่ ถ้าแม่นกล้าได้ให้ก็ได้แล้วไวเนาะ
ทิศเดียวนั่นน่ะดอก
อืม ซอยกันคันวิทย์ให้ใหญ่ก็เลือกแต่ให้น้อยๆเนาะก็บ่เป็นไป มันกำลังสิเหลือง กรอบๆโอ้ หมู หอมอยู่เดะ ส่งกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง
ส่งกินไก่แล้วเขาเจ้าคิดแล้วเฮ็ดหยังกินเด้แหละ
โดนๆเพิ่นมาทอดเนาะปกติมีแต่ปิ้งเนาะ
บ่ค่อยได้ทอดดอก
บ่ได้ทอดเพราะว่าน้ำมันแพงอะไรคือว่าแล้วว่า
ปุกเดียวเท่าใดพันเนาะ ปุกเท่าใดก็น้ำมัน
สิบสอง
ปุกสิบสองพันพี่น้องน้ำมัน
ที่สั่งมาแต่ Lazada
สี่สิบบาท สั่งตุกใหญ่ๆได้บ่
แกลลอนซื้อแถวบ้านเฮานี่ก็ได้ ซื้อเป็นแกลลอนใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม
เป็นคุ้ม
คือว่าล่ะแม่ค้าเฮ็ดของทอดของหยังก็ราคาขึ้นก็แม่นของเขาเจ้าอยู่ น้ำมันมันแพง
แม่น มันแพงแพง
ถ้าเบิ่งตอนตำพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ของทุกสิ่งทุกอย่าง แพง
ต่อมาญาดหมู
แม่น สู้กันได้พี่น้องจ๋า ตำแบบใส่หน่อไม้นำแล้วก็เม็ดกระถินด้วย
จั่งรถไถ
เอาดูดดำเขาจะดูดดำนะฮะ
โอ๊ย พอดูดแล้วมันจุอยู่
หน้าเขาไปเลย ลูกหน้าเขาหน้า
น้ำมันแห้งกับแห้งเพราะว่าฝนแบบว่าเป็นอันนี้เนาะ เสียหลายต่อเลย
กำลังตำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ตำ ตำส้มตำใส่เลย คือ คือเสียงดังเด้อ
บางคนเขาเจ้ากินน่ะ ตำจนแบบว่าพริกแดงจึ่งคืงเลย
แม่น
แบบว่ามันสีสันแบบแดงไปเลยนะพี่น้อง กินบ่ได้
เอากินมันใส่
แผลกระเพาะแห้งเนาะ
อืม งัวน้อยไผนี่
เอาหน่อยเขาเหรอเขาก็ฟอก
ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา นี่เราจะมากินกับอันนี้ด้วย นี่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะพี่น้อง
ตะวัน
แต่แต่เราจะมากินเอง ขาดบ่ได้ก็ปลาร้า ทางไทยก็เจ้าขายมัน ถูกๆได้ขวดสิบห้าบาทขวดเศร้าบางที
กินนี่ใส่อยู่
เม็ดกระถินมีด้วยปลาแต่จำสิแซ่บพี่น้องมัน เด้อนี่ให้มันแซ่บต้องเขย่าก่อน
โอ้ มันหัน
ลงไป เดี๋ยวมาพอค่อยเติม ก็สิมีอัน มะขาม ก็มะกอก มะกอกลงไปขาดอย่างเดียวคือมัน มักเล่นจ้ะพี่น้องมะเขือเทศ
ใส่ก็ใส่ที่นี่
สามหน่วยไข่ในเครื่องมันอึเออผลห้ำแล้วแบบ
นี่คือคือฮะ
อืม
อืมอันนี้ปลูกไว้อยู่
ต้องห้องขึ้นอีกแล้วน้ำกระถ่วมมันแล้วว่าฝนมา
อันนี้
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน
ทำอาหารไปหน่อย
เอาใหม่ไปปูพี่เนาะ
กินข้าวเช้าจนจะเที่ยงแล้ว
เดี๋ยวนี้สิเพ่เลยเดี๋ยวนี้
อืม
จะพอ มันจะกินน้ำน้ำ
จากนั้นก็ ชุบลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ชุบลงไปเลย
เสียงคนหน่อยว่า
เด็กๆก็บริมากินน้ำจ่อยน้องหลีได้อยากกิน
มามาช่วย
อืม
เดือดเดือดมาอย่าง
ตามพี่น้อง
ทำอาหารกินเองพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวเป็นตาแสบไปเลย
ยังบอกว่า
ชัว
อีเนยยังบ่ได้เอามาส่ง ไม่น่าจะมาถามนะกู
คำๆผู้แลจักหน่อย
มาถามนะกูคืนนี่
ดีอันนางมาเพราะว่านางติดหนัง
เห็นเนยอยู่สิ
น้องหลีชิมก่อนพี่น้องจ้ะ
อยู่บ้านมันมีโทรทัศน์
แบบ จัดจานจ้ะ
ครบสูตรเรียบร้อยพี่น้อง
นี่จีจีอืม แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ทำอาหาร
เจ้าอยู่กับแม่
หึ
มันบ่เอา
มาจ้ะพี่น้องจ้ายั่วๆจ้า ตำกลุ่งตำกลุ่ง ตำบักหุ่งมะละกอนั่นเองจ้ะพี่น้อง
เขาบริจาคคนบ่เขาดับเอง
อืม
จ้าง
จ้างก็ดูหน้ามันกลางคืนเนาะ
เขาเจ้าบ่ดำเองดอก
บ่ไหวหรอกเขาจ้างลูกกะบ่
อื้อลูกกาว่านี่เบิดตาสองตาพู้นบ่
ลุกนะ
อืมดอกจะแสบแห้งมาเด้อจ้ะยั่วๆกินน้ำกัน
จ้างบ่ชองตา
ลาแล้วพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า
อืมหอม
อืมสุดยอด
สุดยอดจ้ะพี่น้องส้มต่อสองน้ำนะจ๊ะ อี